せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ ภรรยาสุดหวง บทที่ 197 ปลายตาเห็นเหมยเซียงกับสวีหลิงอุ้มหลานสาวจากไป ก็พอเดาได้ว่าเจ้าตัวที่เกาะบนไหล่นางต้องอันตรายมากแน่ นางกลัวจนร้องไห้ออกมา เมื่อฟู่เฉินวกกลับมาอย่างระมัดระวัง เสียงที่แฝงแววสะอื้นของนางก็เบาจนแทบไม่ได้ยิน ฟู่ใต้เท้าฟู่ช่วยข้าด้วย สายตาของฟู่เฉินเปลี่ยนไปเล็กน้อย นางถึงกับเรียกเขาว่าใต้เท้า ก่อนหน้านี้ยังเรียกว่าพี่รองฟู่อยู่เลย แต่เห็นนางตกใจจนน้ำตาร่วงพรู ฟู่เฉินก็สงสาร เดินมาเบื้องหน้านางช้าๆ ยกมือขึ้น ก่อนชะงักค้างไปครู่หนึ่ง ตระหนักได้ว่าองค์หญิงรองตื่นเต้นจนแทบหยุดหายใจ ถึงได้ขยี้ไหล่นางอย่างแรง จากนั้นก็หยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดมือ เอ่ยอย่างสงบ เรียบร้อยแล้ว เมื่อครู่มีแมงมุมพิษตัวหนึ่ง แมงมุมพิษ ตื่นตระหนกแล้วก็อกสั่นขวัญแขวนขึ้นมาอีก องค์หญิงรองเข่าอ่อนลง ฟู่เฉินเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้ว อ้าแขนรับสาวงามเข้าอ้อมกอด ท่าทางเป็นธรรมชาติไร้ที่เปรียบ ฟู่เฉินฝึกยุทธตั้งแต่เล็ก 20 กว่าปีที่ผ่านมา เขาฝึกยุทธจนร่างกายสูงใหญ่ ไหล่หนาเอวสอบ องค์หญิงรองโผเข้าอกบุรุษ โดยไร้สัญญาณเตือน หน้าผากชนแผงอกเขา เบื้องหน้าเป็นกลิ่นอายแปลกหน้าของชายหนุ่ม พริบตานั้น นางพลันลืมไปว่าร่างของนางเคยมีแมงมุมพิษเกาะอยู่ ลืมว่านางเป็นสตรี ลืมธรรมเนียมต่างๆไป ยื่นมือออกไปกอดเขาโดยสัญชาตญาณ จากนั้นนางก็หดแขนกลับ ใบหน้าแนบอกเขา ร้องไห้โดยไร้ซุ้มเสียง นางไม่รู้ว่าตนเองร้องไห้เพราะรอดตายมาได้ หรือร้องไห้เพราะในที่สุดก็ได้ใกล้ชิดบุรุษที่นางชอบมาตลอด 5-6 ปี หลังจากเขาช่วยชีวิตนางไว้ในคืนนั้น ฟู่เฉินกำลังลังเลว่าจะแกล้งประคองไหล่นาง หรือถือโอกาสนี้กอดเอวบอบบางของนาง สาวน้อยพลันกอดเขาแน่น ไม่รู้ว่าเพราะหวาดกลัว หรือเพราะมีจุดประสงค์อื่น แต่เขารู้ว่านางร้องไห้แล้ว เดาออกว่านางต้องกลัวสุดขีดแน่ สองมือจึงโอบรอบเอวนาง ก้มหน้าปลอบ อย่าร้องไห้ ไม่เป็นไรแล้ว ไหนเลยจะมีแมงมุมพิษ เขาแกล้งหลอกนาง อยากให้นางกระโดดเข้ามากอดเขาก่อนต่างหาก เขาชอบตอนนางใจกล้ามากกว่ายามเห็นเขาแล้วก็หลบอย่างเอียงอาย เขากระซิบข้างหูนาง ลมหายใจอุ่นร้อน ยิ่งกว่าลมของภูเขาหลิ่งซาน องค์หญิงรองจักกะจี้ขึ้นมา หดคอหลบเขา ประสาทสัมผัสกลับมาแล้ว สติก็กลับมาเช่นกัน ตระหนักได้ถึงการเสียอาการของนาง นึกได้ว่าเขาไม่ชอบนาง ก็รีบถอยหนีจากอ้อมกอดของเขา ฟู่เฉินชะงักไปเล็กน้อย นางก็ผละออกมาสำเร็จแล้ว ขอบคุณใต้เท้าฟู่ที่ช่วยชีวิต ข้าขอตัวก่อน องค์หญิงรองไม่อยากให้เขารู้ว่านางร้องไห้ ไม่ได้ปาดน้ำตา เพียงก้มหน้าจะจากไป ฟู่เฉินวิ่งตามนางไป องค์หญิงรองจะเลือกราชบุตรเขยหรือ องค์หญิงรองชะงักฝีเท้า ตอบกลับทันที เปล่า เปล่าหรือ ฟู่เฉินมองปิ่นผีเสื้อไพลินฟ้าบนศีรษะนาง เข้าใจทันที เพราะนางชอบเขาจึงไม่กล้าพูดความจริงสินะ เขาเข้ามาใกล้อีกก้าว อยู่ห่างจากนางแค่หนึ่งช่วงแขนเท่านั้น ฮองเฮาบอกว่าท่านจะเลือกราชบุตรเขย องค์หญิงรองกระพริบตาอย่างมึนงง ทว่าก็เข้าใจขึ้นมา หลุบตาลงตอบ คงเป็นมารดาข้าที่ไปขอร้องพี่สะใภ้สิ ท่านถามทำไมกัน หลายปีมานี้นางกับฟู่เฉินไม่เคยสนทนากัน ไฉนเขาจึงสนใจการแต่งงานของนางขึ้นมา ยังมีพี่สะใภ้สี่ เหตุใดจึงต้องเอ่ยเรื่องนี้กับเขา ไม่รู้เพราะเหตุใดใจขององค์หญิงรองจึงเต้นรัวขึ้นมา พอจะคาดเดาอะไรได้ นางไม่กล้าเชื่อ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรอคอยคำพูดเขาสาวน้อยตื่นเต้นแล้ว น้ำเสียงก็เบาหวิวสั่นสะท้าน นางเอียงอายงดงาม ทั้งที่พอคาดคะเนได้แล้ว ก็ยังอยากถามให้ชัดเจน ฟู่เฉินรู้สึกว่านางโง่เขลาเหมือนกับเด็กน้อย นางอ่อนกว่าเขา9 ปี จะว่าเหมือนเด็กก็ไม่แปลก เช่นนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าเด็กน้อย เขาอยากเย้าแหย่เช่นไรก็ได้ใช่หรือไม่ เขาเดินมาเบื้องหน้านาง ก้มหน้ามองใบหน้าแดงเรื่อขององค์หญิงรอง ฮองเฮายังบอกว่าท่านได้ยินว่าข้ามั่นหมายแล้วก็ร้องไห้หรือ ร่างขององค์หญิงรองแข็งทื่อไป ในหัวมีแต่คำว่ามั่นหมาย สองคำนี้ นางเงยหน้าขึ้นอย่างไม่อยากเชื่อ ดวงตารูปผลซิ่งมีน้ำตาเอ่อคอ ท่านจะแต่งงานแล้วหรือ ขายฝันยาวนานมาหลายปี ในฝันยังเป็นเงาหลังของคนผู้นั้น ในที่สุด2 วันนี้ก็ได้เข้าใกล้แล้ว ก้าวหวั่นไหวแล้ว พลันต้องสะดุ้งตื่นขึ้น ไม่เห็นแม้แต่เงาหลังของเขา น้ำตาร่วงพรูดุจสายฝน มองเห็นสีหน้าของชายหนุ่มไม่ชัด เมื่อมั่นใจในคำตอบของเขาแล้ว องค์หญิงรองก็คิดจะวิ่งหนีจากไป ฟู่เฉินดึงคนไว้ กดนางไว้กับต้นไม้อย่างระมัดระวัง มองนางร้องไห้อย่างขบขัน ร้องไห้อีกแล้ว ไฉนจึงชอบร้องไห้นัก ถ้าข้ามั่นหมายแล้วจริงๆ ยังจะมาหาท่านทำไมกัน นางหลอกท่านต่างหาก องค์หญิงรองอึ้งไปตั้งแต่ตอนที่เขาดึงนาง ท่านยังไม่มั่นหมายหรือ ใครหลอกข้ากัน ฮองเฮา ฟู่เฉินขมวดคิ้ว นึกถึงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของน้องสาว ฟู่เฉินก็ลอบขบฟัน เป็นมารดาเด็ก3คนแล้ว ยังกล้าหลอกลวงเขาอีก กลับไปแล้วจะคิดบัญชีกับนาง อย่างไรเสีย เจ้ารู้ว่าข้ายังไม่แต่งงานก็พอ ฟู่เฉินเอ่ยสั้นๆ องค์หญิงรองพยักหน้าอย่างเลื่อนลอย จ้องเขานิ่งไปครู่หนึ่ง หน้าก็ค่อยๆแดงขึ้น หันไปเอ่ย ท่าน เขากดนางไว้เช่นนี้ทำไมกัน เช็ดน้ำตาเถอะ ฟู่เฉินส่งผ้าเช็ดหน้าให้นาง ร้องไห้จนเป็นเช่นนี้ ทำเหมือนเขารังแกนางอย่างไรอย่างนั้น องค์หญิงรองเพิ่งจะรับผ้าเช็ดหน้ามา พันหดมือกลับ เอ่ยอย่างหวาดกลัว แมงมุมพิษ ฟู่เฉินหัวเราะ น้ำเสียงอ่อนโยนลง หลอกท่านเล่น ไหล่ของท่านไม่มีอะไรทั้งนั้น ถ้ามีแมงมุมพิษจริงๆ ข้าจะกล้าใช้มือบีบได้อย่างไร ท่านจงใจแกล้งข้าหรือ องค์หญิงรองอึ้งไป ฟู่เฉินยอมรับเงียบๆ มองดวงตาสุกใสของนาง ใช่แล้ว องค์หญิงโกรธหรือไม่ ทำไมต้องหลอกข้าด้วย องค์หญิงรองไม่ได้โกรธ แต่กลับสงสัย เขาหลอกคนเป็นด้วยหรือ โตมาจนป่านนี้แล้ว นางถูกพี่รองกับพี่หก เอาหนอนมาแกล้งเล่นเท่านั้น ไฉนฟู่เฉินจึง เพราะท่านหลอกข้าก่อน ฟู่เฉินเช็ดน้ำตาให้นาง พลางกล่าว ท่านบอกว่าชอบข้า โตแล้วจะแต่งให้กับข้า อายุ15 นับว่าโตแล้วไม่ใช่หรือ ตอนนี้ท่านอายุ17แล้ว แต่ยังไม่แต่งให้กับข้า เช่นนั้นก็ถือว่าตอนเด็กท่านหลอกข้า หรือว่าข้าไม่อาจแก้แค้นกลับได้ องค์หญิงรองเงยหน้าขึ้นอย่างไม่อยากเชื่อ ตกตะลึงจนไม่รู้ว่าควรเอ่ยเช่นไร ฟู่เฉินโยนผ้าเช็ดหน้าทิ้ง มือหนึ่งพยุงไหล่นาง อีกมือประคองใบหน้าเล็กอุ่นร้อน ก้มมองนาง ไม่ชอบข้าแล้วหรือ ดังนั้นโตแล้วจึงไม่ยอมมาหาข้า องค์หญิงรองมองใบหน้าหล่อเหลาเบื้องหน้าค้างไป นางได้มองเขาใกล้ๆครั้งแรกในคืนที่ไฟไหม้ ใต้แสงจันทร์เขาหล่อเหลาดุจเทพเซียน แต่เพราะแสงจันทร์เลือนรางไป นางมองเห็นไม่ชัดนัก ภายหลังได้พบกันอีก ก็ได้แต่มองอยู่ไกลๆ ไม่เคยมีตอนไหนที่ได้มองใกล้ๆอย่างชัดเจนเช่นนี้มาก่อน คิ้วของเขาเรียวงามสง่า มีกลิ่นอายห้าวหาญคุกคามคน ดวงตาของเขาดำดุจรัตติกาล ทั้งยังมีแสงเรืองรองของดารา ในดวงตาสะท้อนภาพของนางไว้ ท่านไม่เชื่อข้า ข้าก็ไม่กล้ามาหาท่าน องค์หญิงรองก้มหน้าแก้ต่างให้ตนเองเสียงเบา ไม่กล้ามาหาข้า เช่นนั้นท่านอยากได้ราชบุตรเขยเช่นไร ฟู่เฉินเชยคางนางขึ้น บังคับให้นางพูด องค์หญิงรองชอบเขา แต่นางโตแล้วกลับไม่อาจบอกชอบออกมาได้ตรงๆ ยามนี้ถูกคนในดวงใจคาดคั้น ให้เอ่ยว่าอยากแต่งกับใคร นางจะเอ่ยปากเช่นไรดี นางไม่อาจตอบได้ และไม่กล้าสบตาเขา องค์หญิงรองหลับตาลงอย่างตื่นเต้น เมื่อมองไม่เห็นในตางดงามของนาง สายตาของฟู่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะเลื่อนไปยังริมฝีปากแดงละมุนของสาวน้อย นิ้วโป้งเกลี่ยมุมปากนางเบาๆ ฟู่เฉินขยับเข้ามาถาม ลักยิ้มของท่านเล่าไฉนจึงไม่เห็นแล้ว องค์หญิงรองอึ้งไป กำลังจะลืมตาขึ้น ตำแหน่งลักยิ้มพันถูกอะไรบางอย่างกดไว้ ริมฝีปากอ่อนนุ่ม จูบมุมปากนางอย่างป่าเถื่อน คล้ายต้องการดูดกลืนลักยิ้มนางเข้าไป องค์หญิงรองอดยิ้มออกมาไม่ได้ ยิ้มแล้วลักยิ้มจริงก็เผยออกมา ฟู่เฉินสัมผัสได้ เขาเงยหน้าขึ้นมองใบหน้ายิ้มแย้มของนาง เอ่ยเสียงแหบพร่า ข้าชอบมองท่านยิ้ม ภายหน้าอย่าได้ร้องไห้อีก องค์หญิงรองพยักหน้าแต่โดยดี คล้ายภรรยาตัวน้อยที่เชื่อฟัง ตอนนั้นชอบข้าจริงๆหรือ ชอบอะไรในตัวข้า เพราะข้าช่วยเหลือเจ้าหรือ ถ้าคนที่ช่วยท่านเป็นผู้อื่น ท่านก็จะชอบเขาใช่หรือไม่ ฟู่เฉินจิ้มลักยิ้มนาง ถามอย่างอ่อนโยน องค์หญิงรองส่ายหน้าโดยไม่ลังเล มองใบหน้าหล่อเหลาของบุรุษ ยิ้มอย่างเอียงอาย ฟู่เฉินเห็นแล้วก็คันยุบยิบขึ้นมา บีบหน้าเนียนนุ่มของนาง อย่ายิ้ม รีบพูดเร็ว องค์หญิงรองชอบเขา เขาเป็นสวรรค์ของนาง ในเมื่อเขาถาม นางก็บอกความจริงเขาอย่างซื่อๆ ดวงตาสุกใสรูปเมล็ดซิ่ง จับจ้องใบหน้าหล่อเหลาของเขาอย่างพอใจ ไม่มีทางชอบคนอื่น เพราะพวกเขาหน้าตาไม่ดีเท่าท่าน ตอนข้าออกจากวังเพื่อฉลองวันเกิดครบเดือนของเจินเกอเอ๋อ องครักษ์มากมายเช่นนั้น คนที่ข้าเห็นเป็นคนแรกก็คือท่าน สายตานางเปี่ยมไปด้วยความลุ่มหลง ฟู่เฉินเกิดความรู้สึกคล้ายโดนลวนลามขึ้นมา บุรุษสามารถชมชอบรูปโฉมของสตรีได้ นางกลับกล้าชอบเขา เพราะเขาหน้าตาดีได้อย่างไร ฟู่เฉินไม่พอใจขึ้นมา ปิดตาของนาง เช่นนั้น ถ้าข้าหน้าตาไม่ดีขึ้นมา ท่านก็จะไม่ชอบข้าแล้วหรือ ถ้าภายหน้าพบคนที่หน้าตาดีกว่า ท่านจะเปลี่ยนใจไปชอบเขาหรือไม่ องค์หญิงรองยิ้มส่ายหน้า ไม่มีทาง ในสายตาข้า พี่รองดูดีที่สุด ยิ่งพูดก็ยิ่งเหมือนการแทะโลม ชายอกสามศอกเช่นเขากลับถูกสาวน้อยแทะโลมได้ ฟู่เฉินยิ่งคิดก็ยิ่งโมโห เห็นนางยังยิ้มอยู่อีก เขาก็ก้มหน้าจูบลงไปโดยไม่ขบคิด ต่างเป็นครั้งแรกกัน ทั้งคู่จูบไม่เป็น แต่องค์หญิงรองชื่นชมเขามานาน ถูกชายในดวงใจจูบ นางก็สุขใจเหลือล้น หลังหายจากการตกตะลึงแล้ว ก็โอบมือรอบคอเขา แทบอยากจะมอบกายให้ชายหนุ่ม ฟู่เฉินแม้จะจูบไม่เป็น แต่ก็อายุ 26 แล้ว ปกติไม่มีความคิดด้านนี้ ตอนนี้พันได้ลิ้มรสชาติ ดุจสะเก็ดไฟตกใส่ฟืนแห้ง พอตกโดนก็ปะทุทันที พันโมโหที่นางร่างเตี้ย เขาพยุงนางขึ้น กดนางกับต้นไม้ จูบไปจูบมา ก็อยากลงมือมากกว่านี้ จึงโมโหที่ท่วงท่านี้ไม่สะดวก เขาวางองค์หญิงรองลง มือหนึ่งตรึงเอวนาง เอียงคอไล่ริมฝีปากตามคอของนางลงมา อีกมือหนึ่งสอดเข้าเสื้อนางอย่างรีบร้อน นางหลับตากัดริมฝีปาก ตอบรับสัมผัสทุกอย่างของเขา ยอมให้เขาแตะต้องทุกจุดแอบชอบมาเนิ่นนาน ในที่สุดเขาก็ชอบนางกลับแล้ว นางดีใจแทบแย่ ไหนเลยจะปฏิเสธได้ ถ้านางขัดขืน ต่อให้ออกแรงเล็กน้อย ฟู่เฉินก็จะหยุดมือ นางกลับว่าง่ายเช่นนี้ สำหรับบุรุษที่เพิ่งละการถือศีลมา นอกจากเป็นเทพเซียนแล้วจึงจะหยุดมือได้ เสียงสวบสาบเบื้องล่าง ทำให้นกตัวหนึ่งโผล่หัวออกมาจากกิ่งไม้ เห็นเสื้อผ้าสาวน้อยเปิดอ้าครึ่งหนึ่ง แขวนอยู่ที่หัวไหล่ บุรุษร่างสูงใหญ่ ก้มเอวซุกอกนาง ทำท่ากินเอี้ยมตัวน้อย สีรากบัวของนางอยู่ เสื้อผ้ามีอะไรน่ากิน นกไม่เข้าใจ กระพือปีกบินจากไป ความเคลื่อนไหวนั้นสะกิดฟู่เฉินให้ได้สติ เขาชะงักไป คล้ายไม่กล้าเชื่อว่าตนเองจะทำเรื่องพรรค์นี้ออกมาได้ ชายหนุ่มรีบลุกขึ้น รวบเสื้อผ้าองค์หญิงรองเข้าหากัน ปิดบังเรือนร่างที่ทำให้เลือดลมเขาพุ่งพล่าน ต่อว่านางอย่างขุ่นเคือง ไฉนท่านจึงโง่เช่นนี้ ไม่รู้จักผลักข้าออก ไม่กลัวว่าข้า ไม่กลัว องค์หญิงรองซุกอกเขา ร่างอ่อนระทวย ส่ายหน้าอย่างพอใจ ไม่กลัว ขอแค่ท่านชอบ ข้าก็ยินดี ใจของนางมอบให้เขาไปแล้ว ร่างกายจะนับเป็นอะไรได้ ฟู่เฉินอึ้งไป ก้มหน้ามองสาวน้อยโง่งมในอกเขา สบดวงตาลุ่มหลงของนาง ชอบข้าถึงเพียงนี้เชียวหรือ เขายิ้มอย่างอับจน องค์หญิงรองยิ้มหวาน ท่าทางพอใจ ชอบ พี่รองทำอะไรข้าก็ชอบ ทั้งโง่เขลา ทั้งชวนให้คนเอ็นดู ฟู่เฉินใจละลายไป น้องสาวทั้งสามคนออกเรือนไปแล้ว ในที่สุดก็ได้พบสาวน้อยงดงาม ที่เป็นของเขาคนเดียว แต่งนางเข้าบ้านแล้ว นางก็จะเป็นของเขาไปชั่วชีวิต คิดจะรักใคร่นางอย่างไรก็ได้ กลับไปแล้ว พวกเราก็แต่งงานกันเถอะ ฟู่เฉินสวมเสื้อผ้าให้นางอย่างระมัดระวัง น้ำเสียงแหบพร่า แต่งงานแล้ว พวกเราค่อยทำต่อ ครั้งนี้องค์หญิงรองตอบรับอย่างเคอะเขิน ก้มหน้าที่แดงเรื่อของนางลง งดงามดุจดอกสาลี่เบ่งบาน ฟ้าใสกระจ่างไร้มวลเมฆ หญ้าเขียวขี้คุมทั่วดุจม้วนผ้าตวน ยามนี้ฟู่หลงนอนอยู่บนพื้นหญ้าเขียวขจี ปิดปากร่วมเริงรักกับสีจิ้น แน่นอนว่าใต้ร่างของนางยังปูเสื้อผ้าที่สีจิ้นเตรียมมาเป็นพิเศษด้วย มิเช่นนั้น ผิวบอบบางของนางจะต้องทนรับการเสียดสีของหญ้าไม่ได้แน่ เป็นเช่นนี้นางจึงจะไม่เจ็บอะไร ยื่นแขนเตะขาให้เขาเร่งลงมือไวขึ้น ยากนักที่จะได้ออกมา สีจิ้นไม่อยากรีบร้อนเผด็จศึก ทำตามอำเภอใจตนเอง ฟู่หลงก็ได้แต่ตอบสนองเขาไป ขณะที่กำลังอยู่ในช่วงหรรษาสุดขีด เงาร่างสีดำหนึ่งพันโผล่ออกมาจากพงหญ้าที่สูงเท่าครึ่งตัวคน ฟู่หลงตกใจ รีบหลบเข้าไปในอ้อมกอดของสีจิ้น การขยับของนางเป็นช่วงที่สีจิ้นโถมกายเข้ามาพอดี วิญญาณของฟู่หลงแทบจะหลุดลอยไป สีจิ้นก็เกือบจะดักดิ้นตรงนั้น รีบหยุดการเคลื่อนไหวลง หันไปมองเงานั้นแวบหนึ่ง ชายหนุ่มพลันหัวเราะออกมา เอ่ยปลอบฟู่หลง หลบอะไรกัน เป็นฉางเฟิงเอง ฉางเฟิงเป็นม้าสุดที่รักของสุยจิ้น เลี้ยงไว้ตั้งแต่ตอนอยู่ในจวนสู้อ๋อง ได้ยินว่าสามารถวิ่งได้วันละพันลี้ ครั้งนี้ฟู่หลงกับสุยจิ้นก็ขี่ฉางเฟิงออกมา ฟู่หลงยื่นหน้ามามองอย่างสงสัย เห็นหัวของฉางเฟิงจริงๆ สองตาของมันทั้งใหญ่ทั้งสุกใส ขนตากระพริบไปมากำลังมองพวกนางอยู่ สภาพเช่นนี้ต่อให้เป็นแค่ม้าตัวหนึ่ง ฟู่หลงก็กระอักกระอ่วน เร่งสุยจิ้นเสียงแผ่วเบา ฮ่องเต้ให้มันเดินออกไปก่อน ฉางเฟิงเป็นม้าที่ฉลาดเฉลียว เชื่อฟังคำพูดของสุยจิ้น ไม่ว่าง สุยจิ้นชอบมองนางเอียงอาย ตอบปฏิเสธทันควัน ไม่ยอมแบ่งสมาธิไปไหน ฉางเฟิงคงรู้ถึงเจตนาชั่วร้ายของเจ้านาย ยังคงยืนนิ่ง ก้มหน้ากินหญ้า บางครั้งก็หันมาพ่นลมหายใจใส่ฟู่หลง น่าสงสารฟู่หลงที่สู้ชายหนุ่มไม่ได้ ไล่ม้าไปก็ไม่ได้ ถูกคนจัดการสารพัด ผ่านไปครู่ใหญ่จึงจะได้รับอิสระ สุยจิ้นช่วยนางสวมเสื้อผ้า อุ้มนางขึ้นนั่งบนหลังม้า ถามอย่างไม่วางใจ นั่งได้หรือไม่ ฟู่หลงนั่งได้ มีเพียงสองขาที่สั่นกึกกึกเท่านั้น สุยจิ้นดุนแก้มนางอย่างอับจน บอบบางเสียจริง ปากเอ่ยเช่นนี้ วงแขนกับกระชับรอบตัวนาง กลัวว่านางจะตกลงไป ตอนมาควบม้าเร็วรี่ ขากลับให้ม้าเหยาะย่างแช่มช้า เมื่อกลับมาถึงวังตากอากาศ สุยจิ้นก็ไม่ได้สนใจคำคัดค้านของฟู่หลง อุ้มนางเดินไปถึงหน้าประตูเรือน พันได้ยินอาเสวียนเรียกลุงรองเสียงใส ฟู่หลงร้อนใจขึ้นมา สุยจิ้นก็กระดากใจที่จะแสดงความสนิทสนมกับนางต่อหน้าพี่ชายภรรยา วางนางลงอย่างนุ่มนวล เสด็จพ่อ เสด็จแม่ อาเสวียนเห็นพวกนางก่อน วิ่งมาอย่างยินดี ลุงรองเจองูพิษ ตีงูตายด้วย สุยจิ้นขมวดคิ้ว วังตากอากาศมีงูพิษหรือ สุยหลิงตามติดอยู่ด้านหลังอาเสวียน เมื่อมาถึงแล้วจึงอธิบายง่ายๆให้พวกนางฟัง สุยจิ้นกับฟู่หลงต่างเข้าใจทันที มองไปที่บุรุษร่างสูงใหญ่ ซึ่งอุ้มอาเพ่ยอยู่ ฟู่เฉินมีท่าทางเปิดเผยสบายๆ ตัดสินใจแต่งกับองค์หญิงรองแล้ว ยังมีอะไรต้องกระดากใจอีก เขาก็ไม่ใช่สาวทึนทึกวัย 28 ด้วย ฟู่หลงให้สุยหลิงกับเหมยเซียง พาอาเสวียนอาเพ่ยไปเล่น นางเชิญพี่ชายไปนั่งในห้องโถง ล้อเลียนเขา งูพิษอยู่ที่ไหน สุยจิ้นส่ายหน้า ฟังพวกนางสองพี่น้องโต้ตอบกัน เขาดื่มชาอย่างรื่นรม ฟู่เฉินถลึงตาใส่น้องสาว เดินมาคุกเข่าเบื้องหน้าสุยจิ้น ฮ่องเต้ กระหม่อมชื่นชมองค์หญิงรองมานานแล้ว ทูลขอให้ฮ่องเต้ พระราชทานองค์หญิงรอง ให้วิวากับกระหม่อม กระหม่อมจะรักใคร่นาง ดุจสมบัติล้ำค่า ไม่ผิดต่อนางทั้งชีวิต มองพี่ชายที่คุกเข่าอยู่ ไม่รู้เพราะเหตุใด ขอบตาของฟู่หลงจึงแสบเคืองขึ้นมา ในที่สุด พี่ชายก็มีคนที่ชื่นชอบแล้ว ทั้งยังเป็นสตรีที่ดีเช่นนั้นอีก ว่าตามตรงแล้ว ตอนที่ยังไม่ออกเรือน ฟู่หลงก็ยังแอบอิจฉาว่า ภายหน้าพี่ชายจะดีต่อพี่สะใภ้มากกว่าตนเอง รอจนพวกนางสามพี่น้องออกเรือนหมดแล้ว นอกจากทำงาน พี่ชายก็ไม่สนใจอย่างอื่นอีก ในห้องไม่มีคนถามไถ่ทุกข์สุข ฟู่หลงปวดใจขึ้นมา กลัวว่าพี่ชายจะไม่ได้พบสตรีที่เขาชื่นชอบเสียที อยู่เป็นโสดไปทั้งชาติ หรือไม่ก็หาคู่ครองเพื่อให้กำเนิดบุตรไปส่งๆเท่านั้น สุยจิ้นไม่ได้ทอดถอนใจเหมือนฟู่หลง เขาไม่หวั่นเกรงพระญาติ แต่สิ่งที่ควรเตือนก็ต้องเตือน คำพูดเหล่านั้นไม่สะดวกจะเอ่ยต่อหน้าฟู่หลง ฝูหุ้ยเป็นธิดารักของกษัตริย์องค์กร เราไม่อาจตกปากรับคำได้ทันที ต้องถามฝูหุ้ยก่อนว่ายินดีหรือไม่ หนองหนอง เจ้ากลับไปถามฝูหุ้ยก่อนเถอะ สุยจิ้นมองไปที่ฟู่หลง ใบหน้าประดับรอยยิ้มบางๆ ฟู่หลงรู้ว่าเขามีคำพูดจะเอ่ยกับพี่ชาย นางเชื่อว่าสุยจิ้นไม่มีทางสร้างความลำบากให้ครอบครัวของนาง จึงจากไปอย่างรู้งาน ที่พักขององค์หญิงรองอยู่ใกล้กับพวกนาง ตอนที่ฟู่หลงไปหานาง องค์หญิงรองนอนอยู่บนเตียง ฟู่หลงประหลาดใจยิ่งนัก องค์หญิงรองคุ้นเคยกับนางเพียงใด ปกติก็จะรักษามารยาท วันนี้ไฉนจึงอ้างว่าป่วย ไม่ออกมาต้อนรับ น้องสาวป่วยหรือ ฟู่หลงนั่งตะแคงบนเตียง ถามสาวน้อยที่หันหน้าเข้าด้านใน เรียกหมอหลวงแล้วหรือยัง ผ้าห่มคลุมหน้าองค์หญิงรองไปครึ่งหน้า น้ำเสียงของนางแผ่วเบาราวกับยุงบิน ไม่ต้อง แค่วิงเวียนเล็กน้อยเท่านั้น นอนพักสักครู่ก็ดีขึ้นแล้ว ซุ้มเสียงเขินอาย แฝงแววปลื้มปิติโดยไม่รู้ตัว ตอนฟู่หวันขัดเขิน ก็เป็นเช่นนี้ ฟู่หลงเข้าใจทันที จับนางหมุนมา เลิกผ้าห่มออก เห็นใบหน้าองค์หญิงรองแดงฉาน ริมฝีปากบวมเล็กน้อย ลำคอก็มีรอยแดงแต่งแต้มอยู่ ฟู่หลงคิดไม่ถึงว่าฟู่เฉินจะลงมือป่าเถื่อนเช่นนี้ องค์หญิงรองจึงเกิดความรู้สึกประหม่าเมื่อเห็นสายตาของฟู่หลงที่มองนาง องค์หญิงรองก็อายจนอยากร้องไห้ พี่สะใภ้สี่ ฟู่หลงขมวดหัวคิ้ว ปัดมือนางที่ต้องการปกปิดออก มองรอยแดงบนคอนางอย่างกังวล อาเสวียนบอกว่าตอนพวกเจ้าเล่นชิงช้ากัน ได้เจองูพิษเข้า หรือว่าน้องสาวโดนงูกัดเข้าที่คอ นี่จะได้อย่างไร เจ้าอย่าเพิ่งร้อนใจ ข้าจะส่งคนไปตามหมอหลวงมาเดี๋ยวนี้ นางเสแสร้งเหมือนจริงยิ่ง องค์หญิงรองแยกแยะไม่ออกว่านางมองออกหรือเปล่า เห็นฟู่หลงจะลุกขึ้น สาวน้อยก็รีบดึงพี่สะใภ้ไว้ อธิบายหน้าแดงเสียงตะกุกตะกัก ไม่ใช่ ไม่ได้โดนงูกัด ไม่ใช่หรือ ฟู่หลงไม่เชื่อ จ้องคอนางถาม เช่นนั้น รอยนี้ได้มาจากที่ไหนกัน หรือว่ายุงกัดเอา นางกลั่นแกล้งคนเช่นนี้ ติงเสียงที่ตามนางเข้ามาด้วย ก็กั้นเสียงหัวเราะไม่ไหว หัวเราะพรืดออกมา องค์หญิงรองได้ยินแล้ว ก็มองฟู่หลงที่ยิ้มอย่างชั่วร้าย ทั้งอายทั้งโกรธ โถมตัวเข้าไปด้านในเตียง พลางเอ่ยค้อนใส่ พี่สะใภ้สี่แกล้งคน
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ